ในคลิปนี้นะคะ ทุกคนพี่หวานจะมาเอาชีวิตรอดกับเจ้าหญิงนางเงือกนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งเจ้าหญิงนางเงือกคนนี้สวยมากเลย แต่ว่าเธอมีอะไรแปลกๆนะทุกคน ในคลิปจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูกันเอาเองนะ แต่ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่หวานแล้วก็พี่การด้วยนะงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยยาฮู
ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเองเนาะโย่
ยาฮ
ก็คือวันนี้นะคะ
ู
ทุกคนเราจะมาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยอะทุกคนแต่ว่าอ่าดูโอ้โหแน่นอนอยู่แล้วทุกคนสิ่งที่ขึ้นมาในหัวก็คืออาหารอยู่ไหนวะสัตว์ก็ไม่มีสักตัวทุกคนแล้วพวกพืชผักอะไรงี้ก็ไม่มีเลยทุกคนมีแต่ต้นไม้โง่ๆแบบเราจะสร้างบ้านหรือว่าทำแบบ
อาหารอยู่ไหนวะ ด่าต้นไม้โง่เลยต้นไม้บอกว่าฉันทำอะไรผิด
เขาเรียกว่าอะไรนะทำเรือล่องล่องเรือได้ไหมเนี่ยไม่มีอะไรเลยอุ้ย
ก็ในวันนี้ทุกคนผมจะมาแปลงร่างเป็นเขาเรียกว่า mermaid นะครับหรือหรือว่านางเงือกกันเองทุกคน
ทุกคนมันมีไอ้เขาเรียกอะไรปราสาทการเดียนเหรออยู่ในนั้นด้วยอ่ะเออแต่หวานว่าเราไม่ควรเข้าไปนะเพราะว่าเราน่าจะโดนแบบว่าพวก
ผมจะมาช่วยพี่หวานนะทุกคนนี่ครับ
ผีปลาเลยผีปลาฆ่าตายทุกคนเลยน่ากลัวโอ้โห
นี่ครับทุกคนเป็นนางเงือกได้ทุกคนเห็นไหม น้องมีนมด้วยเห็นปะ
โอ้ทุกคนมีฉลามด้วย
นี่แล้วก็แบบ เนี่ยทุกคนจะเป็นนางเงือกไงปะเนี่ยนางเงือกครับ
โอ้ทุกคนหวานคงต้องคิดดีๆแล้วแหละในการใช้แบบว่าเรือในการล่องหนีออกจากเกาะเนี่ยเออก็
อือนางเงือกนางเงือก ก็อย่าลืม
ไม่เป็นไรทุกคนงั้นเราก็มาเริ่มในการแบบว่าตัดไม้กันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอกลับไปร่างคนก่อนละกัน โอเค
เราจะตัดไม้ครบทุกต้นเลยนะดูซิมีกี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้า
ผมขอล่องหนละกันเดี๋ยวขออนุญาตแบบล่องหนละกันทุกคน อ่าปึ๊บ
หกเจ็ด
นี่ล่องหนแล้ว
แปดเก้ามีเก้าเก้าต้นเองเหรอ
เราก็จะไปช่วยพี่หวานละกัน
ทุกคนแต่จะว่าไปเลขเก้าเขาว่ามันเป็นเลขไม่ดีนะหรือว่ามันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเราบ้าไม่มีหรอกแต่เขาว่าเลขเก้าเนี่ยเป็นเลขที่ไม่ดีเป็นเลขไม่มงคลนะทุกคนเฮ้ยอย่าไปคิดมากทุกคนคิดมากไปก็ก็ก็กลัวเองเปล่าๆก็ช่างมันเถอะทุกคนมาขุดไม้กันต่อดีกว่า
ก็บ้าแล้ว มันไม่เกี่ยวกันนะครับ มันไม่เกี่ยวครับว่าเลขมันจะ นำความโชคร้ายโชคดีมันไม่เกี่ยวนะครับมันเกี่ยวกันที่อ่าจิตใจ
ขุดขุดขุดจิบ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  มาสักนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละเดี๋ยวเราจะไปทำอุปกรณ์กันก่อนนะแล้วค่อยแบบว่ามาขุดกันต่อมาเราจะมาทำโต๊ะคราฟกันนะคะทุกคนแล้วก็วางไปตรงนี้ตึ๊บ
โอเค ผมจะ อ่า <coughs> ผมจะตั้งชื่อเป็นเจ้าหญิงเงือก
แล้วก็ทำอุ้ยอุ้ยนี่ไงมันหล่นลงมาเราได้ต้นไม้ในเมื่อเราแบบว่าขุดมาแล้วนะคะ
เจ้าหญิงเงือก
ทุกคนเราก็ต้องปลูกทดแทนมาแล้วเราก็จะมาทำสติ๊กกัน
นี่ มาจะมีปัญหาเรื่องการหาอาหารนะครับผมก็จะให้
ทำเอ่อที่ขุดหินเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าใช้แบบว่าที่ขุดไม้มันจะพังง่ายทุกคน
เบ็ดตกปลาไปแล้วกัน ทั้งที่เราเป็นนางเงือกต้องพิทักษ์ป่าทำไมถึงให้เบ็ดตกปลาหวานวะผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
หวานจะเออไม่ใช่ที่ขุดไม้ขวานไม้ทุกคนถ้าใช้ขวานไม้มันจะพังง่ายเพราะว่าต้นไม้มันก็มีเยอะอยู่นะไม่ใช่น้อยๆซีมันจะมีเยอะหินแถวนี้หรือเปล่ามีหรือเปล่ามีหรือเปล่าแปลว่าเราต้องขุดกันเอาเองใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่แล้วแหละทุกคนงั้นเอาเป็นว่าเรามาขุดกันตรงนี้แล้วกันมันจะได้แบบว่าไม่อยู่สูงจนเกินไป
เอ้า อยาก เธออยากได้หินเหรอ นี่เราให้เบ็ดตกปลาเลย
อุ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอะเบ็ดตกเอ้ยเบ็ดตกปลาเฮ้ย
ใช่แล้วสำหรับสำหรับเอาชีวิตรอด
มาจากไหนอะ เฮ้ย ทุกคนหวานว่าเลขเก้าเนี่ยไม่ใช่เลขแย่แล้วแหละมันอาจจะเป็นแบบว่า
ผมว่านางเงือกต้องปกป้องปลานะครับแต่นี้นะนางเงือกมาให้เบ็ดตกปลาเฉย
เรื่อง เรื่องความเชื่ออะไรเงี้ยมันน่าจะไม่ใช่เรื่องไม่ดีแล้วแหละเฮ้ยทุกคนหวานคิดว่าอ่ะโอ้มีโอ้หวานนึกว่ามันจะไม่มีพวกแบบซะอีกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะทุกคนเพราะว่ามันอยู่กลางน้ำเว้ยหวานก็เลยนึกว่าแบบ
อุ้ยมีถ้ำด้วย เฮ้ยนี่มีเหล็กด้วยเดี๋ยวผมจะช่วยวางเหล็กให้หวานแล้วกัน
คงไม่มีถ้ำหรอก อุ้ยแต่ขุดลงมามีถ้ำจริงๆทุกคนโชคดีจริงๆเฮ้ยโชคดีกันไปเปล่าเนี่ยทุกคนขนาดมันเป็นเกาะเล็กๆนะเนี่ยแต่ยังมีถ้ำให้เราเฉยอะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจดูนะคะว่ามันแบบว่ามีพวกแร่อะไรหรือเปล่าตอนนี้นะคะเราจะทำการขุดหินกันก่อนเพื่อเราจะไปทำอุปกรณ์ทำเตาเผาทำนู่นทำนี่อะไรตามภาษาเรานะคะอุ้ยทุกคน
อ่ะ วางให้เยอะๆเลย โคไม่มีโค <laughs> ตามภาษาเรา
มีนี่ด้วย เดี๋ยวเราจะขุดอันนี้ด้วยเดี๋ยวหวานขอโอ้โหตัว craft ก็อยู่ข้างบนนี่ไม่เป็นไรทุกคน craft ใหม่เลยแล้วกันเพราะว่าไม้เราก็เยอะดีนะเรามาเยอะเนี่ย
อะไรมีอะไรอ่ะ อ๋อมีเหล็กอ๋อหวานกำลังจะครับที่ขุดหินนั่นเอง
ปึ๊บไปตรงนี้แล้วก็ stick มาทำที่ขุดหินชึบโอเคได้มาแล้วเราก็จะขุดหินกันก่อนทุกคนมีหินนี่ดีนะอาจจะใช้แบบว่าเอามาแบบว่าทำอะไรดีอะทำอุปกรณ์เหล็กหรือว่าทำชุดเกราะก็ได้เออทุกคนป้องกันจากฉลามไงทุกคนเพราะว่าเราจะแบบว่าทำการขี่เรือใช่ไหมถ้าสมมติอุ๊ยอะไรอะเธอคือผู้ถูกเลือกผู้ถูกเลือกคืออะไรอะ
เธอคือ ผู้ ถูก เลือก นี่ <laughs> เลือก
เลือกเลือกอะไรหรือว่าฉันสวยเกินไปเหรอหรือว่ามีคนแบบว่าจ้องจะเลือกฉันแล้วโอ้ทุกคนเขินจังเลยอะมีแต่คนจ้องจะเลือกหวานเพราะว่าหวานสวยใช่ไหมแต่แต่แต่ว่า
คนที่จะมาเลือกเธอคือเจ้าหญิงเงือกครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมาได้ยังไงเนี่ย มันไม่ได้มันไม่น่าจะมาได้เฉยๆนะทุกคนน่ากลัวน่ากลัวทุกคนเฮ้ยเสียงอะไรอะเฮ้ยเมื่อกี้หวานได้ยินเหมือนชัตเตอร์ถ่ายรูปเลยทุกคนแล้วมันก็มีรูปลงมาไหนดูซิทุกคนทำไมมันเหมือนมีคนจับจ้องเอ้ยโอ้
<laughs>
my god ทุกคน
เขากำลังมาหา
ในมีจริงอะไหนดูรูปเฮ้ยทุกคน
<laughs>
ทุกคนมันเฮ้ยเฮ้ยทุกคนอยู่ดีรูปก็หายไปอะไรเนี่ยเขากำลังมาหาเขาไหนอะเขาใคร
เขาก็คือเจ้าหญิงเงือกกันเองเจ้าหญิงเงือกกำลังมาหาครับโอเคเดี๋ยวพี่หวานขึ้นมาเดี๋ยวผมจะว่ายน้ำมาแล้วกัน
ทุกคนไม่ได้แล้วต้องรีบ craft stick แล้วก็ขุดเอาอันนี้ออกไป ฮึบยึบยึบเฮ้ยเอานี่ออกมาแล้วก็ทำที่ทำ
A few minutes later.
ขอแบบเอาชีวิตรอดคนเดียวแบบสุขสบายอย่างงี้ไม่ได้เหรออุ้ยทุกคน
นี่ครับ นี่นางเงือก
มีเหล็กตรงนั้นเดี๋ยวเราจะรีบเอาเหล็กเอาของแล้วก็จะรีบขึ้นไปแล้วกัน
เดี๋ยวผมจะรอหวานขึ้นมาแล้วกัน
ฮึบ
Two hours later.
อ่ะหวันไปผิดรูเหรอฮึบฮึบฮึบ
นี่ไงขึ้นมาแล้ว
ฮึบนี่โอเค
ปึ๊บนี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยใครอะเฮ้ยใครอะเฮ้ยอะไรอะทุกคนมันเหมือนปลาเลยแต่มันก็เหมือนคนเหมือนกันอะ
อุ้ยเขิน
น่ากลัวอุ้ยเขินเอ้ยอะไรอะเจ้าหญิงเงือกเจ้าหญิงเงือกเหรอบ้าบอทุกคนเงือกมันมีแค่ในการ์ตูนนั่นนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่ามันอยู่ตรงนี้จริงๆอะไปไหนแล้ววะไปไหนแล้วอะอุ้ยนี่ไงเจ้าหญิงเงือกจริงๆด้วยทุกคนดูหางสิเขามีหางด้วยอะเจ้าหญิงเงือกขึ้นมาบนบกได้ไงเงือกไม่ขาดอากาศหายใจตายเหรอทำไมทำไมขึ้นมาได้วะ
เอ้ยเงือกมันขึ้นมาได้ครับท่านเฝ้ารอเจ้ามาตั้งนาน
เออ สสสวัสดีเธอจะกินฉันหรือเปล่าเนี่ยเฝ้ารอเจ้ามาตั้งนานเฝ้ารอเหรอเฝ้ารอทำไมเขาจะกินตับเราหรือเปล่า
สามีของฉัน
ทุกคนนางเงือกเขาจะกินมนุษย์ไหมสามีของฉันสามีอะไรอย่าบอกนะว่าแกคิดว่าฉันเป็นสามีของแกน่ะบ้าจริงๆแล้วไหมเนี่ยทุกคนมัน
<laughs> เดี๋ยวผมจะพาพี่หวานไปทัวร์ใต้น้ำแล้วกัน
สามีของมันนี่หมายถึงเราหรือเปล่าบ้า
ใช่แล้ว
ฉันไม่เป็นสามีแกตอนไหนหรือว่ามันจะเพ้อถึงสามีมันไม่รู้อะทุกคนเอ้ยทุกคนมันลอยได้ด้วยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมันโยนน้ำยาหายใจในน้ำกับ night vision ให้เราทุกคนอ้าวอ้าวทุกคนทุกคนมันอุ้มเราไปแล้วอย่าอย่าโอ้ยทุกคน
ไปบ้านเรากันที่รัก
เรา โอ้ยแต่เรา แต่เราหายใจในน้ำได้ไปบ้านเรากันที่รักบ้านเอาทุกคนนี่มันคิดว่าเราเป็นสามีมันจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เอ้า
เอิ่มนี่มันจะบ้าเกินไปแล้วทุกคนแต่ว่ามันบอกว่าให้เราไปบ้านมัน
หวานหาย เอาหายไปไหน
บ้านไหนก่อนเออเอ้ยทุกคนแต่ว่าเราลองตามไปดูก็ดีนะมันอาจจะมีแบบว่าพวกอ่า Jurassic World ไม่ใช่หรืออะไรสักอย่างเฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยอ่ะทุกคนมันเออาจจะอุ้มอย่างเดียวเลยไหนอะบ้านมันนี่เหรอบ้านไม่จะมีอะไรเลย
ใช่เป็นไงบ้านฉันสวยไหม
นี่เหรอบ้านคืออะไรฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่มนุษย์เงือกเป็นไงบ้านฉันสวยไหมก็ก็สวยแต่ไม่เห็นมีเสาบ้านไม่เห็นมีแบบโต๊ะเตียงอะไรอย่างนี้เลยอะ
หายอีกแล้วอ่ะ
คือยังไงอะคืออะไรวะคือมันคิดว่าเราเป็นสามีมันแล้วก็จะเอาเรามาอยู่ในน้ำด้วยอย่างนี้เหรอไม่ใช่ฉันน่ะเป็นผู้หญิงเหมือนเธอนั่นแหละฉันน่ะเป็นผู้หญิงเหมือนเธอนั่นแหละโอ้ทุกคนแล้วก็ว่ายช้าซะเหลือเกินเฮ้ยฉันก็เป็นผู้หญิงเหมือนเธอนั่นแหละฉันไม่ได้เป็นงงเป็นเงือกอะไรเหมือนเธอหรอก
หายอีกแล้วบั๊กหรืออะไรวะ
เอ้ยมันจึงช้าซะเหลือเกินโอ้ยฉันเหนื่อยแล้วฉันขอพักแค่นี้แล้วกัน
ที่เธอว่ายช้า
เออ
เพราะเธอ
ที่เธอว่ายช้า
ไม่มีครีบ
เพราะอะไรเพราะเธอไม่มีครีบใช่ก็ฉันไม่ได้เป็นนางเงือกไงฉันเป็นคนปกติ
ฉันให้เธอ
ฉันจะไปมีครีบได้ยังไงฮะ
ฉันให้เธอเลือก
เอาฉันกลับขึ้นไปบนบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
จะอยู่ในน้ำ
ฉันให้เธอเลือกอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่า มันจะให้เราเลือกอ๋อจะอยู่ในน้ำหรือบนบกวันนึกว่ามันจะพูดเหมือนในการ์ตูนที่แบบฉันจะให้เธอเลือกระหว่างเสียงกับหางเธอจะเลือกอะไรเออจะอยู่ในน้ำหรือบนบกแน่นอนสิจะต้องอยู่บนบกอยู่แล้วเพราะฉันไม่ใช่เงือกฉันเป็นมนุษย์ฉันต้องอยู่บนบกอยู่แล้วไม่งั้นฉันอยู่ในน้ำนานๆฉันจะตายฉันจะตายภายในห้านาที
<laughs> นี่เอาไป
เอาฉันขึ้นไปอ๋อขอบคุณมากแล้วก็ฉันจะเคลียร์ปัญหากับเธอว่าฉันไม่ใช่สามีเธอหรอก
นั้นนี่คือบ้านของเรา
อ้าวนี่มันไม่ใช่เกาะเก่าแล้วนี่โอ้โหเกาะเล็กกว่าเดิมแถมต้นไม้แค่ต้นไม้โง่ๆอันเดียวในนี้คือบ้านของเรานั่น นั่นนี้อ๋อหมายถึงอันนี้หมายถึงอันนี้ก็คือบ้านของเราโอ้โหทุกคนคือมันจะเอาเอาเราเป็นผัวให้ได้เลยทุกคนทำไงดีวะเฮ้ยนี่หวานหวานโดนแบบว่าคุมถุงชนทุกคนช่วยหวานด้วยน่ากลัวจังเลยเฮ้ยนี่หวานโดนบังคับทุกคนแบบไม่ได้อยากพบรักกับเขาเฮ้ยน่ากลัว
ใช่แล้ว ไม่ได้ไม่ได้
แต่ก็เขาเป็นถึงเจ้าหญิงเงือกอะทุกคนถ้าเราไม่ตามใจเขาอาจจะโดนพ่อเขาฆ่าก็ได้แต่ว่า
ไอ้หวานแหลกๆนะเนี่ย
แต่ว่าเราเป็นสามีแล้วเรามาดูเขาแบบว่าสร้างบ้านคนเดียวนี่เราจะไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอทุกคนไม่หรอกมั้งแต่ทุกคนมันหิวอ่ะหวานยังไม่ได้กินอะไรเลยเจ้าหญิงเงือกก็คือปลาใช่ไหมทุกคนอืมซาซิมิ
เฮ้ย
น่ากินจังเลย
เฮ้ยหวาน
ทุกคนถ้าสมมติทุกคนเราจะพูดไม่ให้เขาได้ยินนะถ้าสมมุติเราแบบว่าตัดหางเขาไปทำซาชิมิมันจะเป็นยังไงทุกคนน่าอร่อย
หวานจะกินเรา
ทุกคนเคยกินเงือกไหมทุกคนหวานอยากลองกินเงือกดูอ่ะ
<laughs> ความคิดเชื่อความคิดชั่วของหวาน
<laughs> น่าอร่อย
เงือก
ที่รักจ๋า
อ่าน
ที่รักจ๋า
ใจคนได้
หิวจังเลยเงือกอ่านใจคนได้อุ๊โอ้
<laughs>
อ๋อเมื่อเมื่อกี้ฉันไม่ได้พูดถึงเธอนะฉันพูดถึงไอ้พวกปลานี่เนี่ยปลาฉลามน่ามากเลยวู้ฮู้อ๋อใช่ใช่ฉันไม่ได้หมายเธอหรอกนะเพราะว่าเธอนั้นสวยแล้วก็แซ่บขนาดนี้ฉันไม่กล้ากินเธอหรอกดีนะที่เขาไม่บีบคอเราตายไปก่อน
อ๋อ อยาก กินฉลามเหรอ
เออนั่นแหละฉันหิวมากเลยอะตอนเนี้ยอยากกินฉลามเหรอก็กินอะไรก็ได้ที่มันทำให้ฉันอิ่มแล้วก็แบบหายหิวได้อะควรจะบอกนะว่าเขาจะไปจับฉลามให้หรอใช่เหรอบ้าฉลามมันคือแบบสัตว์ในน้ำเลยนะเขาเป็นถึงนางเงือกเขาคงไม่ซ่าไม่ซ่าอะไรวะฆ่าสัตว์ด้วยกันเองหรอกมั้งเปล่าอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าเธอจะเอาฉลามให้ฉันกินจริงๆอะ
เก็บมาไม่ได้ เก็บมาไม่ได้อ่ะ
บ้าไปแล้วหรืออนาคินใจเย็นเถอะฉันไม่ได้คนฉันไม่ใช่คนแบบว่าป่าไม่ใช่เขาเรียกอะไรไม่ใช่คนป่าเถื่อนขนาดนั้นมาฉันปลูกต้นไม้แล้วกันทุกคนเพราะว่าดูมันไม่น่ารอดว่ะเกาะนี่ต้นไม้อันเดียวแถมตอนนี้หายไปแล้วด้วย
เฮ้ยทำไมมันเก็บมาไม่ได้วะมันเกมบั๊กหรือไง <laughs>
ไหนนางเงือกฉันหิวแล้วมีอะไรให้ฉันกินหรือเปล่าอ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะเขาถืออะไรด้วยทุกคนเขาถือเหมือนเป็นอุปกรณ์อะไรสักเออเออเออเฮ้ยมันจะกัดฉันมันจะกัดฉันไหมเนี่ยคนเหมือนนางเงือกบังคับขู่เข็ญให้มันมันมามันมาบุกให้ได้เลยโอ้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 ไม่นะ นางเงือกมันยึดบ้านเราไปแล้วทำไงดีเนี่ยเธอทำอะไรของเธอเนี่ยฉันบอกว่าฉันอยากกินอะไรที่มันแบบว่าทำให้ฉันหายหิวได้แล้วก็อะไรที่มันกินได้ด้วยโอ้ไม่นะทุกคนเนี่ยควรช่วยฉลามตัวนี้หรือเปล่าฉลามฉันช่วยแกเอง
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ไม่ดูดไม่ได้วะ ดูดไม่ได้ เฮ้ยมาฉันดูดได้ดี
ฉลามฉันจะช่วยแกอ้าทุกคนมันกัดเราฉันจะช่วยแกเองโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ทุกคนแบบหวั่นว่าหวันช่วยมันไม่ได้แบบโอ้นั่นไงน้องตายไปแล้ว
อร่อยมาก
เฮ้ยทุกคน ที่รักเข้าบ้านกันอะทุกคนมันพยายามบังคับหวานทุกคนหวานทนไม่ไหวแล้วเว้ยทุกคนเออโอ้นี่เธอกล้าทำฉันเจ็บเหรอทุกคนมันบังคับหวานทุกคนหวานไม่อยากโดนคุมถุงชนทุกคนถ้าเราว่ายน้ำเนี่ยเราไม่สามารถสู้มาได้เนี่ยเพราะว่ามันว่ายเร็วส่วนเราว่ายช้าเพราะฉะนั้นลาก่อนนางเงือกตึ้ง
เอา
<laughs> ทุกคนลาก่อนนางเงือกหน้าโง่สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด
คลิปนี้มันช่วยหรือแก้กันแน่เนี่ย โอ
subscribe ให้หวานด้วยนะ
้ย โอเคครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อยากให้ทำตัวอะไรหรือว่าคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์มาบอกได้นะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนยาฮู
บ๊ายบาย